สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ Gluay jeng Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นข้อมูลในการเทรดทองคำนะครับ ประจำวันที่ เก้า นะครับ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เริ่มต้นกันที่กองทุนทองคำก่อนเลยนะครับ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ นะครับ ยังถือทองเท่าเดิมไม่มีการขายออกหรือซื้อเข้าแต่อย่างใดนะครับ ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตันนะครับ คราวนี้เราก็มาดูแนวโน้มราคาทองคำใน Time Frame Day นะครับ ใน Time Frame Day นะครับ ทองคำเนี่ยภาพรวมแล้วก็ยังคงเป็น Up Trend เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็มีการออกทางด้านข้าง Sideway นะครับ อันนี้กรอบ อันนี้กรอบนี้ผมเอาไว้เล่น Day Trade นะครับ ผมก็ดูจากเส้นสีเขียวนะครับเป็นหลัก แนวโน้มยังเป็น Up Trend แต่ออก Sideway ด้านข้างนะครับ แต่ว่ายังไม่หลุดบริเวณโซนสัก หนึ่งพันเก้าร้อย ลงมานะครับ ก็ยังมองเป็น up อยู่นะครับ ก็เรามาดูข้อมูลตัวต่อไปที่เกี่ยวกับทองคำนะครับ ไป time frame day เริ่มต้นจากตัว Dollar Index นะครับ Dollar Index เออเนี่ยเห็นไหมครับ เริ่มฟอร์มตัวขึ้นมา แล้วก็ยืนเหนือโซน เก้าสิบสามจุดสอง นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดหก ต้องรอดูว่าจะสามารถเบรกกรอบตรงนี้ขึ้นไปที่ เก้าสิบสี่ ขึ้นทะลุกรอบกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดตัว Dollar Index กลับมาเป็นขาขึ้นใน time frame day เนี่ย ทองคำก็จะกลับมาเป็นขาลงนะครับ ก็คล้ายๆกันมองมองกลับด้านกันนะครับ คราวนี้มาดูผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ สิบ ปีนะครับ ยังคงเหมือนเดิมครับ ออกทางด้านข้างเอ่อ sideway ในกรอบ ศูนย์จุดเก้าหกสาม กับ ศูนย์จุดสี่เก้าเจ็ด นะครับ ยังไม่ไปทางไหนนะครับ แต่ก็ไม่ลงแล้วก็ยังไม่ขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูปฏิทินเศรษฐกิจที่น่าสนใจประจำวันนี้นะครับ อีก ยี่สิบ นาทีนะครับ อันนี้ผมเริ่มบันทึกมาสักหกโมงครึ่งอีก ยี่สิบ นาทีเนี่ยเกี่ยวกับแนวโน้มพลังงานระยะสั้นจากมุมมองของ อี ไอ เอ นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจอีกข่าวหนึ่ง แล้วก็วันนี้ผมเวทน้ำหนักไปทางโซนช่วง สามทุ่มนะครับ ตำแหน่งการว่างงานเปิดใหม่นะครับว่าจะเท่าไหร่นะครับคาดการณ์อยู่ที่ หก ล้านนะครับ ครั้งก่อนอยู่ที่ ห้าจุดแปด ล้าน ก็ต้องรอดูว่าจะออกมาทางทิศทางไหนนะครับ ถ้าดีกว่าคาดก็บวกกับดอลลาร์นะครับ Dollar Index ก็จะทำให้ทองคำนั้นย่อตัวได้อีกนะครับผม คราวนี้เรามาดูทองคำในภาพของผู้เล่นระยะสั้นหรือว่า Day Trade นะครับมาดูทองคำในกรอบ Day Trade นะครับ เปลี่ยนเป็น Time Frame หนึ่งชั่วโมง คราวนี้ หนึ่งชั่วโมงกัน อ ก็จากเมื่อวานนะครับ ราคาทองคำเนี่ย ขึ้นไปต่ำสุด เออไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ขึ้นไป ต้องเรียกว่าลงไปต่ำสุดที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหก นะครับ และทำราคาสูงสุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ตามกรอบที่ให้ไปเมื่อวานเลยคือย่อมาโซน หนึ่งพันเก้าร้อย ก็เข้า buy นะครับ แล้วก็ take profit ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ตามเป้าหมายนะครับผม ก็สำหรับช่วงนี้ก็ทองคำน่าจะออกทางด้านข้างนะครับผม ก็ยังคงไม่ไปไหน แล้วก็ ราคาทองคำที่ดีดตัวจากเมื่อวานเนี่ย เนื่องจากมันเข้ามาสู่โซนที่เป็น แนวรับที่สำคัญนะครับ เนื่องจากทองคำเนี่ยมันเป็น เอ่อเขาเรียก safe haven นะครับ เป็นสินทรัพย์ที่ประกันความปลอดภัยในสินทรัพย์ประเภทอื่นนะครับ ก็นักลงทุนหลายๆส่วนเนี่ยก็รอการประชุมนโยบายของ อี ซี บี นะครับ ประชุมในวันพฤหัสนี้ว่าจะออกมาทิศทางไหนนะครับ แล้วก็ ทองคำเนี่ย หลังจากที่หลุดแนวรับโซนสำคัญอย่าง หนึ่งเก้าสองเจ็ด เนี่ยลงมานะครับ แล้วก็ลงมาที่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นะครับ ก็น่าจะเป็นการออกทางด้าน sideway down แต่ยังไม่หลุดกรอบด้านล่างนะครับ ก็ต้องรอดูว่าเอ่อเรื่องทรัมป์หรือว่าอเมริกากับจีนเนี่ยเรื่องสงครามการค้าเป็นอย่างไรนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องโควิด ตอนนี้ก็มีแนวโน้มที่ดีออกมานะครับ ในเรื่อง วัคซีนตัวต่างๆ ที่เริ่มทยอยออกข่าวมาเรื่อยๆนะครับผม ส่วนคราวนี้เรามาดู กรอบทองคำ กรอบทองคำวันนี้เนี่ยขึ้นไปทำราคาสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ก็กรอบนี้เลย เดี๋ยวผมกำหนดกรอบใหม่ก่อน เออในโซนมาที่ หนึ่งเก้าสองสาม วันนี้ เอ่อ อ๋อไม่ใช่ครับ ขอแก้ไขนะครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับ ราคาสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ หนึ่งเก้าสามสี่ ก็ตรงนี้ โดยประมาณนะครับ แล้วก็ขยายกรอบเล่นหน่อย ก็วันนี้ทองคำเนี่ยผมมองน้ำหนักไปทาง ไปทาง sideway แต่ว่า คือกรอบมันก็บีบเราเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับอ่าเราเริ่มต้นผู้เล่นฝั่ง buy ก่อน ผู้เล่นฝั่ง buy นะครับ สำหรับผู้เล่นฝั่ง buy เนี่ยรอราคาอ่อนตัวมาโซนสักประมาณใกล้ๆ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ โซน หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับ เข้าไปเล่น buy ได้ เข้าไปเก็บ buy นะครับ แล้วถ้าเกิดราคาหลุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า นะครับ ให้ stop loss นะครับ ส่วนเป้าในการ take profit เนี่ยผมมองแค่บริเวณโซนนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ take profit ฝั่ง buy นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอ่าก็ผู้เล่นฝั่ง buy นะครับควรจะต้องตั้ง stop loss นะครับ หากราคาหลุดไหลเกิน หนึ่งแปดแปดห้า นะครับ คราวนี้เรามาลองพูดมองผู้เล่นฝั่ง sell กันบ้าง ผู้เล่นฝั่ง sell นะครับ เริ่มทยอยเก็บ sell ได้โซนสักประมาณ หนึ่งเก้าสี่ ห้า หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ stop loss หากราคาขึ้นไปยืนเหนือโซน หนึ่งเก้าห้าห้า ขึ้นไปนะครับ เป้าในการ take profit ฝั่ง sell เนี่ยผมมองที่นี่เลยครับผม โซนประมาณสัก เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ take profit ฝั่ง sell นะครับ หรือถ้าหากทะลุไปเนี่ยก็สามารถถือต่อได้นะครับ ก็ต้องรอดูก่อนว่า time frame หนึ่งชั่วโมงนั้นจบตรงไหนนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้งเสมอนะครับ ทุกไม้ต้องวาง stop loss นะครับ การวางแผนที่ดีก็เหมือนอยู่ในมหาสมุทรแล้วมีเข็มทิศนะครับ ถ้าหากอยู่ในมหาสมุทรแล้วไม่มีเข็มทิศเรียบร้อยครับ สุดท้ายก็ตายครับกลางทะเล อย่าลืมนะครับก็ขอให้วันนี้ทุกคนนะครับ พอร์ตฟ้าทุกคนได้กำไรนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ หากชื่นชอบก็กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ยังไงเราก็จะมาเจอกันทุกวันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ